สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูลูกของ Blue Black Star นะครับ ปลาลูกปลาอายุได้ สามสัปดาห์แล้วนะฮะ พ่อแม่มันก็ก็คือชุดที่ผมซื้อมาแล้วก็ ถ่ายวิดีโอลง Facebook ไว้นะ เอ้ยลงใน YouTube ไว้นะครับ นี่ครับ เริ่มออกเป็นดาวๆมาแล้ว ลูกปลาเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะฮะ ตักพ่อกับแม่ออกไปหมดแล้ว นะครับ ติดเยอะเหมือนกันนะฮะตอนช่วงนี้ พอดีมีลูกไลมันก็เลยติดดี จะให้ดูนะครับ กล้องผมมันก็ไม่ค่อยจะโฟกัสเลยจริงๆกล้องโทรศัพท์ มองไม่ค่อยเห็นเลย ก็ได้ วันนี้ให้กินลูกไลก้อนนะครับพอดีลูกไลสด ยังไม่มา วันนี้ ก็พอมันเกินสามอาทิตย์แล้วมันก็เริ่มกินพวก ลูกไลแช่แข็งอะไรได้แล้วครับ ผมจะใช้ลูกไลสดอนุบาลประมาณสามอาทิตย์นะฮะ สองถึงสามอาทิตย์ นี่หมดละ อันนี้ก็เป็นคอกหนึ่งนะครับ คอกนี้จะอ่อนกว่าอาทิตย์หนึ่ง นี่ฮะ เริ่มเป็นตัว เล็กๆ ในโทรศัพท์จะมองไม่เห็นนะฮะนี่ครับ เริ่มเป็นตัวแต่คอกนี้ผิวไม่ดีเหมือนคอกนู้นครับ คอกนี้จะผิวดำมากคอกนี้ผิวไม่ค่อยดำ อันนี้ก็เป็นอีกคอกหนึ่งนะครับ อันนี้คอกนี้เล็กมากครับ ยังเป็นฝุ่นอยู่เลยโอ้ย นี่ครับ อยู่บนฟางเนี่ยฮะ คอกนี้กับคอกแรกอ่ะพ่อตัวเดียวกันนะครับแต่คนละแม่กัน ก็ มาอัปเดตให้ดูความคืบหน้านะครับ ก็วันนี้ก็ เดี๋ยวขอตัวก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะ ให้อาหารปลาที่เหลือก่อนสวัสดีครับ